ก็จะเจอสามแยกเขาก็โดน ดักยิงหรือซุ่มยิงตรงนั้นนะครับก็เดินมาซ้ำอีกอะ ทุกคนครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนเก่าผมนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ผมเรียนอยู่ประถม ก็ได้มีความทรงจำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดี หรือแย่ แต่มีความทรงจำหนึ่งนะครับที่ ทำผมเจ็บปวดมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เมื่อก่อน ก็จะมีแบบจำพวกของเล่นเด็ก ก็เป็นชิงช้าม้าหมุน เวลาที่เด็กๆก็จะได้มาเล่นนะเวลาพักเที่ยง ก็ผมก็มักจะโดนแกล้งอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ในวันนั้นนะผมโดนแกล้งรู้สึกว่านะครับ แล้วก็ได้มีเพื่อนนะครับ เพื่อนผมคนเนี้ยเขาชื่อบุ๊ก อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็บ้านเขากับบ้านผม อยู่ห่างกันประมาณ400ถึง500เมตรได้ครับ ก็ตอนนั้นอ่ะ ผมโดนแกล้ง บังเอิญเขาอยู่ด้วยแล้วก็เขาก็เห็นนะครับ พอเขาเดินมานะครับไอ้คนที่ แกล้งผมอะเดินถอยหลัง แล้วก็สะดุดหกล้มหัวแตก เขาก็มักจะคอยปกป้องผมอยู่เป็นประจำ เขาเป็นคนที่แบบ ตัวเขาอะเป็นคนใหญ่รูป ร่างใหญ่แต่ไม่ใช่คนแบบคนอ้วนนะครับ ก็นี่ก็เป็นห้องเรียนนะครับตอนป.1 ซึ่งเรื่องมันเกิดวันนั้นวันเดียวนะครับ มันมีอยู่ว่านะครับ ในตอนเย็นของวันนั้นอ่ะ ครูอ่ะจะให้เราอ่ะ ออกไปท่องหรืออ่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครท่องได้ก่อนหรืออ่านได้ก่อนครูก็จะปล่อยกลับบ้านไปเลยถ้าคนที่อ่านได้หรือท่องได้ เขาอะ รู้สึกว่าจะมีเลขที่เขาอะจะเป็นเลขที่ก่อนผม เขาก็เลยได้ ไปอ่านก่อนเขาเป็นคนเรียนเก่งนะครับก็ได้ไปอ่านก่อน แต่พอเขาอ่านได้แล้วเขาไม่กลับบ้านนะครับเขาก็เดินวนนะครับ ไปคอยผมอยู่แบบหน้าต่างอยู่ตรงข้าม อยู่หน้าต่าง ที่เป็นหน้าต่างที่หน้าต่างก็จะเป็นแบบหน้าต่างห้องติดกันนะส่วนผมก็ยังอยู่ในห้องเขาก็อยู่นอกห้องไปแล้วนะครับอยู่ข้างนอกไปแล้ว ผมตอนนั้นค่อนข้างจะแบบเรียนไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็เขาก็ สอนผมนะครับเขาก็อยู่ข้างนอกห้องผมก็อยู่ในห้องแบบสอนกันไปสอนกันมาผมก็ได้ออกไปอ่าน ในห้องหรือท่องอะไรเนี่ย ก็ ท่องได้นะครับก็ได้กลับบ้านไปพร้อมกัน แต่ ไอ้ระหว่างที่กลับบ้านอ่ะผมก็ จอดซื้ออะไรบางอย่างนะครับกับแม่เนี่ย เขาก็กลับบ้านไปนะครับซึ่งเขาอะ ต้องไปบ้าน ย่ายายอะไรเนี่ย เป็นญาติเขานะพี่น้อง แม่เฒ่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งต้องไปแบบคนละตำบลกันอ่ะมันค่อนข้างไกลแต่ก็ไม่ไกลมากนะครับ ก็ ทางไปอ่ะมันไปได้สองทางนะครับ มันเป็นแบบ ทางไป ทางแรกอาจจะเป็นแบบถนนดำนะครับ ก็ ทางที่สองนะครับทางที่เขาไปมันจะเป็นแบบทางลัด ซึ่งค่อนข้างเปลี่ยวเป็นถนนแบบถนนลูกรังอ่ะ ค่อนข้างเปลี่ยวข้างทางก็จะมีป่าไม้ ขึ้นรกมากซึ่งเขาก็ไปทางลัดนะเขาก็ได้ขับรถไปนะรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงได้สักนิดหนึ่งก็จะเจอสามแยกเขาก็โดน ดักยิงหรือซุ่มยิงตรงนั้นนะครับเมื่อเขาแบบโดนดักยิงหรือซุ่มยิงเนี่ย คือเขาแบบซุ่มยิงในป่าพอรถล้ม แบบก็เดินมาซ้ำอีกอะ แบบสามคน พ่อ แม่แล้วก็ เขาเองนะครับ โดนแบบยิงตายหมดเลยแต่มีพี่สาวของเขาอะซึ่งไม่ได้ไป ก็ ยังอยู่นะครับซึ่งสาเหตุน่าจะแบบเกี่ยวกับพ่อเขานะครับ เรื่องผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรหรอกซึ่งไอตอนที่ผม ไปเห็นนะครับ ก็ เป็นภาพที่ว่าแม่เขากอดเขาอยู่นะครับ ก็ได้มีรอยเท้าของคนร้ายเนี่ย มีอยู่ ที่จำได้นะ ผมมักจะแบบเวลาที่ นึกถึงเขาหรือ คิดถึงเขาเนี่ย มักจะแบบร้องไห้ น้ำตาก็ไหลตลอด ก็เป็นเพื่อนที่เล่นด้วยกันนะในหมู่บ้านเมื่อก่อน ถึงจะเด็กมากแต่ก็จำได้นะ ไม่รู้ว่า ถ้าเขายังอยู่ เราสองคนเนี่ย จะอยู่ในรูปแบบไหนนะครับ ก็ ตอนที่เขาเสียไปเนี่ย เขา ในใจผมก็ว่า แบบถ้าชาติหน้ามีจริงเลยนะก็ขอให้เราได้เกิดมา เป็นเพื่อนกันอีก แบบมันไวไปอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าการโกแบบเนี้ยมันแบบจะทำให้เขาไม่ได้ไปผุดหรือไปเกิดไหมนะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็ ถ้าเขาไปผุดไปเกิดแล้ว ก็ดีนะ โคตรคิดถึง ซึ่ง หมู่บ้านผมอะเมื่อก่อน มันยังไม่ค่อยเจริญครับ มันเป็นเหมือนพื้นที่แบบ เขาเรียกว่าเสือเก่าอะไรแบบนี้มาอยู่มาสร้างเป็นหมู่บ้าน มันเป็นพื้นที่แบบสีแดงเหมือนแบบ3จังหวัดเลยเมื่อก่อนมีแบบ ยิงกันทุกวันอะไรเงี้ยตายกัน เป็นแบบนั้นจริงๆครับ แบบที่ว่า คือเด็กเด็กในหมู่บ้านของเราเนี่ย แบบไปเที่ยวในหมู่บ้านอื่นก็แบบผู้ใหญ่ก็ทักว่ามึงอย่าไปหาเรื่องเด็กเด็กหมู่บ้านนี้นะ เดี๋ยวโดนยิงแบบนี้ แบบนี้จริงๆเลยมันเป็นเหมือนพื้นที่สีแดง แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วครับเรื่องแบบนั้น มันแบบ มันเจริญมากนะ ถนนเข้า เป็นถนนดำไฟฟ้าอะไรมีทุกอย่างแล้ว แต่เมื่อก่อนอะ สุดๆจริงครับ เสียงปืนเนี่ยเหมือนได้ยินแบบเกือบทุกวัน ปืนที่ยิงอ่ะก็ไม่ได้เป็นปืนแบบธรรมดาอีกนะครับก็ ไม่ได้แบบปืนพกอะไรแบบนี้ ก็จะเป็น AK อาก้าลูกซองติดกล้องอะไรแบบนี้เยอะแยะครับ เมื่อก่อน ลืมไม่ได้ เพื่อน แต่ว่า คงจะจำหน้าไม่ได้ แต่ชื่ออะไรแบบนี้จำได้หมดแบบเหตุการณ์ ทุกๆอย่าง ที่ถ้าเขายังอยู่นะ คนคิดถึงมาก